โอเคครับเรามาถึงเข้าเรื่องนะทีนี้ เข้าเรื่องภาษาปักหมุดนะครับ ภาษาปักหมุดของเราในวันนี้ก็คือเรื่องราวที่ความสุขที่ได้จากการหัวเราะต่อกับซิก วันหนึ่งวันหนึ่งหัวเราะกันบ้างหรือเปล่าครับท่าน นะ ถามว่าลุงหงอกหัวเราะไหมในแต่ละวันแต่ละวัน ชีวิตจริงลุงนะ ลุงว่าไม่หัวลุงไม่ได้หัวเราะนะ แต่เวลาลุงพูดคุยพวกนี้ลุงจะหัวเราะในในที พูดพูดข่าวในจอเนี่ย เคย เคยได้เห็นอารมณ์ที่ลุงหัวเราะไหมครับในในจอเนี่ยครับ หัวเราะท้องแข็งเลยครับเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ในขณะที่ลุงพูด ลุงจะมีจินตนาการของลุง จินตนาการมันเข้าไปในร่องนั้นมันจะ เวลาหัวเราะต่อซิเนี่ยหัว หัวเราะกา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 กเขาเรียกว่า เสียงหัวเราะลงลูกคอเลยแหละครับลงลูกคอกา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 กนี่เป็นธรรมชาตินะฮะฝืนไม่ได้ แต่แกล้งทำเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ครับหัวเราะลงลงลูกคอไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นไปตามตามจังหวะตามอารมณ์นั่นเองหัวเราะลงลูกคอนะการหัวเราะที่ลงลูกคอตรงนั้นแหละ มันบ่งชี้ให้รู้ว่า มีความสุข นี่ไหม ความสุขที่ได้จากการหัวเราะ ความสุขที่ได้จากการหัวเราะ แปลว่าเหมือนกับเราดูตลกนะ ตลก ดูไปด้วยคิดไปด้วย มันถึงจุดหนึ่ง ถ้าเรานั่งคนเดียวเนาะ แล้วก็จะหัวเราะอยู่คนเดียว หรือไปดูละครดูหนังที่มันค่อยๆโศกเศร้านะ ดูไปด้วยน้ำตาร่วงไหลไปด้วยโอ้ยนี่ลุงไอ้นี่ลุงบ่อย ไปดูหนังโรงหนังเหมือนกัน นะน้ำตาเนี่ยออก ออกกันดื้อๆเลยล่ะครับ เอาให้เห็นเลยล่ะครับ แม้ว่าจะคนหมู่มาก นะบางทีก็เหนียมอายเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยคนหาแล้ว ไอ้ดูแค่นี้ก็เกิดน้ำตาร่วงน้ำตาไหลนะคนที่มีน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลไวๆเนี่ยนั่นแหละครับคือคนที่มีความสุขลึกๆจำด้วยครับ จำด้วยครับ ถ้าอยากจำนะ นะหัวเราะ นึกน้ำตาซึมลึกอิ่ม อิ่มอิ่มเอมเปรมปรี นั่นนะครับ นั่นก็คือความสุข ที่ได้จากการ หัวเราะในใจเรา นะคนไหนที่เกิดขึ้น นั่นนะครับบ่งชี้รู้ว่ามีความสุขภายในแบบลึกๆโอเคนะ นั่นคือการหัวเราะด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้กลับมาอีกคำหนึ่ง กับความสุขที่ได้จากการเบิกบาน คำว่าเบิกบานเนี่ย เบิกบานเนี่ย เบิกบาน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  คำว่าเบิกบานเนี่ย มันก็คือพวก emotion Emotion ก็คือ อะไรวะ วันก่อนยังพูดอยู่อารมณ์อารมณ์อ่าอารมณ์ดี อารมณ์ดี อารมณ์บ่จอยอารมณ์ดีคนที่อารมณ์ดีเนี่ย เวลาพูดจาตามสีหน้าเนี่ยจะมีรอยยิ้มเสมอ มันจะมองออกฮะมีรอยยิ้ม นิ่งสงบ แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันเห็นรอยยิ้มนึกออกไหมครับ นั่นแหละครับคือคนที่มี ใจเบิกบานแปลว่าภายในมันเบิกบาน ก็คืออารมณ์ดี คนที่มีอารมณ์ดีแน่นอนคนนั้นจะโกรธยาก ไม่ได้บอกว่าไม่โกรธนะ แต่โกรธยากมาก โอเคไหม ถึงทุกวันนี้เหมือนกัน ถ้าใครทำให้ผมโกรธได้เลย คนนั้นถือว่ายอดนะให้รู้ไว้ จริงๆทุกวันเนี่ยครับ แต่ถ้าไม่พอใจคือคิดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขึ้นเหมือนกันนะ ขึ้นเหมือนกัน ขึ้นเรื่องอะไร ขึ้นเรื่อง เรื่องพูดไม่รู้เรื่อง กับคนไม่รู้เรื่องนี่ขึ้นเหมือนกัน แต่ในการขึ้น มันก็วืดมาหน่อยเดียวเองอ่ะ มันไม่ได้ติดยาว อย่างเช่นวันหนึ่งวันไหนนะ นับจากนี้ถอยหลังไปวันสักห้าหกวันยังไงนะ ลุงกำลังทำงานสักอย่างหนึ่งอยู่นะ กำลังคอนเซนเทรตอยู่กับงานสิ่งนั้นอยู่นะ ทั้งทั้งที่รู้กันเรียบร้อยแล้วนะครับว่า มันจบแล้วนะเนี่ย บอกวันเวลา เรียบร้อย นะก็ยังมีผู้คนบอกต้องต่อเวลาอีกหน่อยขึ้นเลยแบบนี้ ลุงจะขึ้นทันที คำว่าขึ้นก็ไม่มีอะไรหรอกครับเพียงแต่ขึงขังนิดหนึ่ง ขึงขัง นะครับ อะไรทำนองนี้ ไม่ถึงกับ ออกปาก นะ แล้วก็ ไม่ถึงกับออกแรง แต่รู้ว่าขึงขัง คล้ายๆกับ เฮ้ยมันไม่รู้เรื่องไงไว้หาเนี่ยประมาณนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับงานนะที่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับงานประจำมันเกี่ยวกับเรื่องอื่น โอเคนะนี่ก็คือเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นพอเวลาเข้ามาสู่โหมด โหมดของการบูรณาการกันแล้วนะฮะระหว่าง ความสุขที่ได้จากการหัวเราะนะครับ ความสุขที่ได้จากการหัวเราะ กับความสุขที่ได้จากการเบิกบานแน่นอน คนที่จะหัวเราะได้ คนนั้นต้องมีใจเบิกบานอยู่ในที เพราะฉะนั้นถามว่ามันต่างกันไหม มันบูรณาการกันแหละกันนั่นเองครับ นะ มันมันเชื่อมโยงกันกับกัน หรือว่ามันส่งเสริมกันแหละกันนั่นเองครับโอเคนะ การหัวเราะ ทีนี้ เอา บางผู้บางคนหัวเราะไม่เป็น คนที่อยู่ใกล้ชิด ต้องใช้วิธีนี้ครับท่านนะครับ พูดหยอกล้อเล่น นะจักรจีบ้างนะไปถึงก็จักรจีจักรจีบ้างไง นะลุงเนี่ยเป็นคนที่จักรจีนะให้ดู <laughs> นะก่อนนี้แตะไม่ได้แต่สีข้างลุงเนี่ย มันปื๊ดป้านเลยคล้ายๆกับ มันมีความรู้สึกเร็วเนี่ยหรอไหมฮะ แต่ก่อนเนี่ย หลังๆมานี่เฉยๆส่วนมากก็เฉยๆหลังๆมาเนี่ยคล้ายๆมันคุ้นชินคุ้นเคยแล้ว คล้ายๆกับ มันไม่ระแวงอ่ะ นะ ระวังแต่อย่าระแวง กลัวอย่าถึงขั้นเกรงเนี่ย หรือพูดนี้มันเต็มเลยนะฮะ มองแล้วอย่าเมอ เผลอแล้วก็อย่าไผล ระวังแต่อย่าถึงขั้นระแวง กลัวอย่าถึงขั้นเกรง คำพวกนี้ฮะเข้ามาอยู่ในกมลหน่อยกมลแปลว่าใจนะครับ กมลและสันดานคำว่ากมลก็คืออยู่ในใจนะครับมองแล้วอย่าเมอ พวกเมอลอยเนี่ย ไอ้พวกเมอลอยเนี่ยพวกที่ ส่วนมากแล้วติดสารเสพติด ในจินตนาการโอ้ยโลกสวยไปทั้งหมดนะฮะ พวกได้เสพแล้วก็โลกสวย นะครับคนไหนก็ตามที่ติดสารเสพติด หรือแม้แต่ติดแอลกอฮอล์เช่นเดียวกัน นะครับ นะครับ แอลกอฮอล์เนี่ยบางคนก็ใส่เข้าไปก็ดุร้ายบางคนก็เงียบครึ้ม อยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในอะไรวะ อยู่ใน อยู่ใน safe zone ของตัวเองประมาณนั้น safe zone ของตัวเอง แต่จินตนาการมันไปแล้ว วาดหวังกันสารพัดงามมากคือโลกสวยนั่นเอง นะ คนที่เสพสารเสพติด นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในวาระที่เรียกว่าโลกสวย มีแต่จินตนาการนะครับสวยงามมาก พอเวลาหมดฤทธิ์หมดเดชของสารเสพติดปุ๊บตอนนี้ขึ้นแล้วคนละข้างเลยทีนี้นะ อารมณ์คนละขั้วเลย นะในลักษณะอย่างนี้ มีให้เห็นกันเยอะคนไหนก็ตามที่สังเกตสังกาก็จะรู้กับสิ่งเหล่านี้นะครับ โอเคนะ ก็หวังว่าคงจะ เมื่อเวลาเข้าสู่การประมวล แล้วนะฮะความสุขที่ได้จากการหัวเราะต่อกระซิก เอ่อจริงๆแล้วคนที่ มีอะไรสุขภาพไม่ดีเนี่ย เจ็บปวดรวดร้าวเนี่ยมันมันหัวเราะไม่ออกอ่ะ เหมือนกับอมทุกข์อ่ะ นะครับอย่างนี้ต้องช่วยนะฮะ ช่วยพูดจาล้อเล่นหยอกล้อกันไปมาอะไรทำนองนี้นะครับ พูดจาคำผงคำผวนกันบ้างครับผมนะ นะอย่าไปพูดเสียงดังสิคำผวนพูดสองต่อสองสิครับเออ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะอย่างเช่นสามีภรรยากันเนี่ย ใช่ไหมพูดจากัน ในรูปแบบที่ว่าเนี่ย ใช่ไหมล่ะในการที่จะกระตุ้นไม่ให้ ไม่ให้อะไรล่ะ ไม่ให้ซึมเศร้า นะหรือไม่ให้ถูก ถูกเก็บกดและช่วงที่บางอย่าง นะพูดจาให้ฝ่ายตรงข้ามหัวเราะต่อกระซิก นะครับ นะพี่นะ หรือเข้าไปจักรจีจักรจี้สักหน่อยหนึ่งไอ้นั่นน่ะนั่นน่ะ เล่น เล่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงจริงยี่สิบประมาณนั้นนะครับ นะฮะ เล่นเก้าสิบ จริงยี่สิบอย่างเงี้ย มนุษย์เราถ้ามันจริงทั้งหมดเกินกว่าห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันเคร่งนะเคร่งเกินไปก็เรียกว่าเครียดนั่นเองเสร็จแล้วไปหาเขาก็จับโรคเครียดยัดทันทีเลยครับ โรคเครียดเคยได้ยินไหมครับ ลุงหงอกทำไมมันถึงไม่เครียดไม่เคยเครียดนะลุงจริงๆเอาเหอะวันวันหนึ่งถามว่าหัวเราะตกซิไหมลุงจะอิ่มอยู่ในในทางลึกนะ อิ่ม อิ่ม ลุงจะสนุก กับความคิดของลุงเอง บอกให้เลยนะครับ ไม่ต้องให้ใครมาชวนสนุกด้วยก็ได้ <laughs> นะความคิดมันก่อให้เกิดความสนุก สำหรับลุงนะ คนอื่นก็จะแปลกแตกต่างไปหรือไม่ประการใดก็เอามาเทียบเคียงกันนะฮะระหว่างท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพกับลุงอยู่ในจอ วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันและกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันและกันหวังว่าท่านได้อะไรท่านก็ต้องรู้นะฮะผมได้อะไร ได้เล่าให้ฟังไง <laughs> สิ่งที่ลุงได้ก็คือได้เล่าให้ฟัง ใช่ไหมฮะเออสังเกตว่าเวลาลุงพูดทีมักจะมีติดหัวเราะนิดๆนะแต่เวลางานการลุงไม่หัวเราะนะบอกให้ทราบไว้ <laughs> เวลางานการลุงจะไม่ค่อยหัวเราะหรอก ยกเว้นจบงานจบการแล้วอีกเรื่องหนึ่ง ระหว่างงานไม่ลุงจะไม่ นะระหว่างงานกำลัง กำลังอะไร กำลังอยู่ในอยู่ในกรอบของมันอยู่เลย อันนี้ลุงจะไม่มี แต่เวลาเสร็จงานแล้วก็มีตอนแรกนะ ก็พูดจากันนู่นนี่นั่นไปนะทำนองนี้นะครับมันก็เป็นการคลายกันไปนะครับก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่นั่งหัวโต๊ะกันมาตลอดเวลาทำงานนะครับ นั่งหัวโต๊ะกันมาตลอด นะ การนั่งหัวโต๊ะไม่ใช่เรื่องดีนะครับบอกให้ก็ได้ เป็นที่เป็นที่รังเกียจของของคนข้างโต๊ะนะฮะ นะถ้าหากว่าเราเราเชื่อว่าเราแม่นในเรื่องของความ ถูกต้องเป็นธรรมนะครับแต่ไม่ใช่ข้างไม่ใช่ข้างตัวเองนะครับ ถูกต้องเป็นธรรมไม่ใช่เข้าข้างตัวเองนะครับตรงนี้สำคัญมากที่สุด ถูกต้องเป็นธรรมต้องต้องบูรณาการนะฮะ มันจึงจะไปต่อได้นะครับ ต้องต้องบูรณาการ โอเค ลุงมีเท่านี้สำหรับวันนี้นะฮะ ขณะนี้เวลาสี่ทุ่มกับอีกห้าสิบนาทีนะครับ ก็หวังว่าท่านใดก็ตามที่ติดตามมาตลอดนะ ครับ อันนี้ก็ดีฮะคุณยูนิตี้นะฮะ ความสุขที่ไม่มีอะไรในใจถูกต้องครับ ไม่ถือโทษโกรธเคืองใคร นะนะครับนะสะดุดนิดหน่อย แต่เราไม่ผูกอาฆาตพยาบาท กับใครก็ได้เป็นต้น นะลองลอง ปรับใจมาในร่องนี้ลองดูครับก็จะรู้ว่าเฮ้ย การหัวเราะ กับใจเบิกบานนั้นนะความจริงมันก็ส่งเสริมกันแหละกันนะครับ นะ มันมันถ้าพิจารณาความแตกต่างก็เล่าสู่กันฟังแล้วสรุปแล้วมันก็บูรณาการกันและกันนะครับเข้าสู่ในร่องเดียวกันนะ เอาตัวนี้มาใช้วันนี้ท่านได้อะไรท่านก็ต้องรู้ดีนะครับ ส่วนลุงให้เรื่องอะไรก็ ก็เท่าที่ท่านฟังมาตลอดนะโอเคพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับท่าน แน่นอนพรุ่งนี้คงต้องหนีไม่พ้นการประกอบสมาชีพชอบ นะทำอะไรก็ทำไปซื้อ กินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับขอให้พอกินพอใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือขอเหลือพอทุกคนทุกท่านเด้อ ดีไหมพี่ คำนี้ติดปากรู้มาตั้งนานนักหนานะตั้งแต่ปีสี่สิบนะ พอกินพอใช้ เหลือกินเหลือใช้ และเหลือขอเหลือพอ ถึงขั้นทำเสื้อแจกกันนะในคำพวกนี้ เสื้อแจก แจกแบบไหน ไม่ซื้อไม่ขาย อยากให้ทำบุญ ต้นทุนจุดๆๆโตแล้วคิดเองเห็นไหม <laughs> ไม่ซื้อไม่ขาย อยากให้ทำบุญ ต้นทุนจุดๆๆโตแล้วคิดเอง เห็นไหม ทำเสื้อแจกกัน นะพอกินพอใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือขอเหลือวันสักวันจะเอามาใส่มาให้ดูว่าว่าทำได้จริงหรือเปล่า มันเป็นยุคของมันครับยุคพอกินพอใช้ เหลือกินเหลือใช้เหลือขอเหลือพอนั้นยุคศรีวิไลจะเป็นอย่างนั้นครับท่านนะขอฝากไว้ด้วยความเคารพทุกคนสำหรับท่านที่อยู่หน้าจอขณะนี้นะครับ อ่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ นอกจากจะประกอบสมาชีพชอบไม่ได้ตามปกตินะทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองการงานบริวารและทรัพย์สินคารที่หามาได้ด้วยเด้อทุกคนทุกท่านนะ อย่าให้ใครมาหลอกล่อหลอกลวงกันเอาไปใช้โดยที่เราไม่พึงพอใจนะครับ แต่ถ้าหากพึงพอใจให้ใครก็เชิญตามอัธยาศัยไม่มีคนให้แถวๆนี้ก็ น้อมรับอยู่นะคุณโยม <laughs> ว่าไปโน่น จะเดินทางไกลๆซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนมืดหรือสว่างทุกรอบที่ล้อหมุนทุกก้าวที่เดินจะเป็นทางน้ำบกและอากาศขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับเอวังก็มีด้วยประการราชนี นะ คุณน้าคุณอาคุณป้าแล้วก็คุณลุง พอใจไหมครับ ถ้าพอใจก็สาธุสติปโถเอ้ยนะครับอ่ะละเอเอซะไป สมควรแก่เวลาสมควรแก่เหตุและปัจจัยนะครับ นะ หลับพร้อมๆกับมีความสุข คนที่มีความสุขนะผมว่านะ เมื่อวันก่อนพูดเรื่องความฝันนะ ฝันร้ายจะกลายเป็นดีนะ ฝันไปเถอะครับฝันไปเถอะให้มันถอดถอนให้มันลบล้างความไม่ดีออกไป สุดท้ายก็จะกลายเป็นไม่ฝันนะครับ นะฮะ พอเวลาคนที่ไม่ฝันเนี่ยถือว่าโอเคดีมาก ดีมากๆแล้วนะครับ นะฝันดีก็ดี แต่ถ้าหากว่าไม่ฝันได้ก็ดี ผมว่ามันดีมากเลยซ้ำไปไม่ฝัน ส่วนฝันก็คือสิ่งที่ไม่ดีก็จะหายหนีไปเองจำไว้หน่อยครับพวกนี้นะ นะพี่นะ เอาละหวังว่าคงจะ get into ทุกคนทุกท่านไป เอเอหลับพร้อมๆมีความสุขสุขเถิดสุขเถิดเช้าประชา ลุงงอกลุงงอกเกินบ้าและเกินบ้าขออนุญาตมามาคุ้มภัยทั้งในมุ้งในรั้วทุกๆมุ้งแหละ ทุกๆรั้วทั่วไปทั่วราชอาณาจักรไทยรวมทั้งคนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยด้วยเด้อ ไปแล้วนะสิบอกให้สาธุอามินอาเมนโอมและ อมิตรพุทธ thank you very big จบข่าวครับท่านนะครับ เอาละชาว TikTok พรุ่งนี้เช้าใส่บาตรยามเช้าหน่อยนะครับ ไอการใส่บาตรยามเช้าเนี่ยนะฮะ ทำบุญทำทานก็ทำตามปกติ ส่วนข่าวคราวพระสงฆ์องค์เณรนะณวันนี้นะมันก็ถูกสังเคราะห์ไปนั่นเองไม่ดีก็อยู่ไม่ได้ นะครับขอให้เข้าใจตรงพวกนี้นะครับของไม่ดีก็จะออกไปนี่ก็คือพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยมันจะสังเคราะห์มันจะบีบรัดเองครับ มันจะออกมาเอง นะ นะนะพี่นะเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากไปกว่านั้น แต่จริงๆแล้ว ก็ก็ไม่น่าจะหลุดคำนี้ออกมานะคนที่ อยู่ในผ้ากาสาวพัดสาวพัดมาตลอดหลายปีดีดับ พอเวลาหมดวาระที่ถูกอะไรนะ ที่มีเรื่องมีราวเนี่ยครับ ลาสิกขาไปแล้วหรือว่าถูกบังคับให้ออกไปก็สุดแท้แต่แต่ ไม่น่าจะมาพูดคำพูดต่อไปนี้เลย นะแก่แล้วจะไปทำมาหากินอะไร เห็นไหมครับ ไม่ไม่ไม่คนมีปัญญาเขาจะไม่พูดอย่างนั้นหรอกครับบอกให้ทราบไว้ เพราะว่า มันจะเป็นส่วนเสียของผู้ที่บวชอยู่ เห็นไหมครับ มันจะทำให้ อะไรล่ะฆราวาสอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยคือผู้ที่บวชมันจะคิดไปอีกรูปแบบหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยถ้างั้นบวชเพื่ออะไรทั้งนั้นเห็นไหม เห็นไหมครับ มันคิดบวชเพื่ออะไร บวชเพื่อลาภสักการะใช่ไหมมันจะออกไปรูปแบบนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ถือว่าขาดปัญญาอย่างยิ่งนะฮะ นี่นะ ไม่รู้เพราะฉะนั้น มันมันเป็นเป็นเครื่องชี้แล้วนะครับ ลองคิดดูสิฮะ อืมคิดได้หลายตลบดูสิ นะนะนะ นะพี่นะ พูดอย่างนี้ถือว่า มัน มันจะไม่เป็นผลดีกับพระสงฆ์องค์เณรที่เขาบวชอยู่ ตัวเองไม่ดี มันก็ ใช่ไหมมันดีไม่พอหรือว่าไม่ดีอะไรก็ว่ากันไป ดีไม่พอกับไม่ดีมันก็อันเดียวกันนะว่า อย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ บวชมาสึกนี่จะไปประกอบอาชีพอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอาชีพให้ทำเลยโอ้โห ช้ำใจมากครับ อืมนะนะอย่างลุงได้ยินภาษาคนนี้ลุงจะคิดได้ทันทีเลยโอ้โหไม่น่าเลย นะนะนะพี่เอ๋ยนะนะขอทีนะครับเรื่องพวกนี้ อืมโอเคพอแล้วล่ะ นะให้รู้ให้รู้ว่ามันการสังเคราะห์กัน ของไม่ดีมันจะถูกเขี่ยออกไป ทิ้งน้ำออกไป จะเหลือแต่ของดีๆทีนี้ฮะเนี่ยเห็นไหมมันเปลี่ยนยุคไง ยุคศิวิไลจะเป็นอย่างนั้นต้องเข้าใจตรงยุคด้วยนะครับสำหรับลุงก็คือพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยมันจะบีบรัดไม่ทำให้กลุ่มไม่บริสุทธิ์ก็จะออกมาออกมาออกมามาหนีทิ้งหนีทิ้งไปหมดนะครับนี่ยุคมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับมันจะเป็นทั้งระบบสุริยะจักรวาลนะครับ เป็นทั้งระบบ นะ ระบบโลกระบบมนุษย์ที่อยู่ร่วมรวมกันก็เหมือนกันนะครับ ระบบโลกมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันเนี่ย เดี๋ยวๆอีกคำหนึ่ง ทางอเมริกาเขาผ่านกฎหมาย เขาให้ชื่อว่ากฎหมายเลยนะ Genius ดูสิชื่อกฎหมายเขาระดับ Genius Genius มัน ไม่ธรรมดานะผมก็บอกว่า คุณทรัมป์เนี่ย เดี๋ยวได้ฟังให้ดีตรงนี้ก่อนจะจากกัน ยุคเคเนดี เขาจะเอากฎหมายคือรัฐธรรมนูญของอเมริกันเนี่ยตั้งแต่เริ่มอะไรมามาถึงทุกวันนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่มันจะมีกฎหมายย่อยออกมานะ คุณทำเข้ามาแก้กฎหมายย่อยตรงนั้นแหละครับ มันจะถูกลบไป โอเคไหมเขาใช้ รัฐธรรมนูญของเดิมๆ ที่เขาสร้างขึ้นมา หนึ่งในนั้นคนที่ ร่างรัฐธรรมนูญนะฮะ ก็คือเบนจามินแฟรงคลินนะครับ เบนจามินแฟรงคลินเป็นผู้ที่บรรลุธรรมนะ ในสายตาของลุงนะบอกให้ทราบไว้ นะเป็นคนที่ มีความเก่งกาจสามารถหลายๆด้านทีเดียวแหละครับ เบนจามินแฟรงคลิน เป็นผู้ที่ค้นพบไฟฟ้าในอากาศนั่นเอง นะ ในนี้ในขณะนี้ผมจะเรียกว่าไฟฟ้าสถิตนะฮะ ไฟฟ้าในอากาศ คือไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะครับ โอเคนะเขาจะมีปัญญามากพอที่จะ มองไปยังโลกหน้าหลายๆ ร้อยปี นะครับบอกให้ทราบไว้ในการที่จะ ร่าง รัฐธรรมนูญออกมาเนี่ยแม้ว่าเขาอยู่ข้างโต๊ะแต่เขาก็สามารถที่จะแชร์ได้นะครับ ไม่ไม่ต้องถึงขั้นนั่งอยู่หัวโต๊ะหรอกอยู่ข้างโต๊ะ ก็ได้ในที่ประชุมนะ มันก็สามารถที่จะตัดต่อตัดตอนอะไรต่างให้เป็น อะไร รัฐธรรมนูญมาตรฐาน รัฐธรรมนูญฉบับตัวเดิมๆจะกลับมา ยุคสมัยเคนเนดีเขาจะเอาตัวนี้มาใช้ มันมันไม่ถูกกับไอ้พวกแรดดึกเก่าๆก็เลยโดนโป้งซะนี่โดนไข้โป้งซะนี่บัดนี้คุณทำเอาสิ่งนั้นมาใช้กับอเมริกาเขาแล้วนะครับ นะผมจะมองเห็นกับสิ่งเหล่านี้ทั้งๆที่ผมก็ไม่เคยศึกษาเรื่องของ รัฐธรรมนูญเขาหรอกนะครับแต่พอจะรู้เป็นนัยยะก็แค่นั้นเองนะครับไม่ถึงขั้น เอาจริงเอาจังเอาเป็นตายกับรัฐธรรมนูญของใคร นะครับโอเคนะทั้งหมดมันจะเปลี่ยนไปทั้งหมดทั้งโลกทั้งใบนะครับก็ฝากไว้ด้วยความเคารพทุกคนทุกอย่างจะถูก reset แล้ว set zero แล้วนับหนึ่งกันใหม่ นะในยุคของคำว่า ศรีวิไลศรีวิไลนะอดใจหน่อยครับท่านนะครับพวกเราเจ้าข้าก็อยู่ด้วยกันอย่างสบายๆกันแล้วกันอ่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับเอาละส่วน TikTok นะชาว TikTok ไปแล้วเด้อใครส่งอะไรมาให้คุณกลับเกินกว่าห้าร้อยเท่าเด้อโป๊ะ เป๊ะ ตืดตืดตืด ปึ๊บ โอเค กดคำตุ๊กตาโอเคตืด อ่าจบข่าวครับท่าน
มันเรียกตัวเองว่าหลานเสือกเรียกท
โอเคเอาละ ทางด้าน เฟซกับ YOUTUBE ก็ ไปพร้อมกันนะครับ ตืดตืดตืด